ช่วง GP Race Access สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Idemitsu เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น ในที่สุดนักบิดไทยรหัส SC35 ก้องสมเกียรติจันทรา ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย เมื่อในปี 2025 จะเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ลงแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกรุ่น Premier Class หรือที่ปัจจุบันรู้จักกันดีในชื่อ MotoGP ช่วง GP Race Access by Idemitsu ขอเกาะกระแสสมเกียรติ fever มองอนาคตวงการบิดไทย ผ่านมุมมองของคุณไกรทศวงศ์สวรรค์ในฐานะอุปนายกสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย รวมถึงดร.ธนศักดิ์ วหาวิศาล กรรมการบริหาร บริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัด ที่สนับสนุนสมเกียรติมาตั้งแต่ก่อนเข้าสู่การแข่งขันระดับชิงแชมป์โลกรุ่น moto3
เราก็ต้องยินดีด้วยครับกับประเทศไทยนะครับที่มีนักแข่ง MotoGP คนแรกนะครับที่เข้าไปสู่ในระดับทั้ง season นะครับเป็น full season ก็คือสมเกียรติจันทราเราเนี่ยแหละแน่นอนครับต่อจากนี้ไปกระแสในเรื่องของกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์ในประเทศไทยเนี่ยครับจะเขย่งก้าวกระโดดไปอีกหลายเท่าตัว เราจะสามารถที่จะได้มีไอดอลนะครับแล้วก็สร้างประชากรนักแข่งรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นอีกเยอะเลย ซึ่งวันนี้เองนะครับทาง Honda เองก็มีโครงการตั้งแต่ไม่ว่าจะเรื่องของ Thailand Academy ไปถึงเรื่องของ พัฒนาการคัดตัว Audition และส่งเข้าไปสู่ตามลำดับ ไม่ว่าจะเรื่องของ Moto3 แล้วก็ Moto2 แล้วก็ Moto3 เห็นไหมทุกอย่างเป็นตามลำดับขั้นตอนทั้งหมดนั่นแหละครับคราวนี้ประเทศไทยเราครับมั่นใจได้ว่าจุดอุตสาหกรรมรถจักรยานยนต์เนี่ยจะสำคัญมากเพราะตอนนี้ทุกคนเนี่ยมุ่งไปสู่อะไรเหรอทำไมรถจักรยานยนต์เป็นยังไงนะครับในเรื่องการตอบรับนะครับนักกีฬาส่วนหนึ่งอุตสาหกรรมยานยนต์ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยนะครับเพราะว่าเราสังเกตได้ว่าเรื่องของการแข่งรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับเขาก็คือเป็นเหมือนกับเป็น brand ambassador เหมือนกันในเรื่องของความปลอดภัยครับอยากให้ทุกคนนะครับหันมาดูเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ว่าการใส่หมวกกันน็อกที่ดีนะครับใส่ชุด protection ที่ดีนะครับแล้วก็ขับมีอย่างมีวินัยด้วยครับ
นอกจากจะเป็นการปลุกกระแสรถจักรยานยนต์ในไทยแล้วอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนไทยได้เข้าไปสู่ MotoGP ในฐานะนักแข่ง รวมถึงความสนับสนุนต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร
ความมุ่งมั่นแล้วก็วินัยนั่นคือสิ่งที่ก้องมีนะครับรวมกับ talent ที่เขามีด้วยนะครับจะมีพรสวรรค์พรแสวงนะครับแล้วก็มีวินัยนั่นคือปัจจัยหลักๆเลยนะครับของการเป็นนักกีฬาอาชีพที่ก้าวไปสู่ MotoGP ครับที่สำคัญการสนับสนุนที่ดีด้วยนะครับของทั้งทางภาคเอกชนและทางภาครัฐทุกภาคส่วนครับ
ประเทศไทยคือ ประชาชน วัฒนธรรม คนรุ่นใหม่ ความหลงใหล ความทุ่มเท
I am Somkiat Chantra. I will be first Thai rider to join MotoGP class 2025 with Idemitsu Honda Alcia.
ทาง Idemitsu เองนะครับก็ได้ให้การสนับสนุนก้องนะครับมาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยที่ก้องเริ่มหัดเข้าแข่งขันนะครับแล้วก็ทางบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดเนี่ยในฐานะที่เป็นตัวแทนเราได้สนับสนุนก้องมาด้วยเช่นกันนะครับตั้งแต่เริ่มแรกแล้วก็จะยังยืนยันที่สนับสนุนก้องเขาไปเรื่อยๆในการแข่งขันแล้วก็การสร้างให้พวกเราได้เห็นว่าคนไทยก็มีดีนะครับ